เอาอยู่ เอา
หมดแล้วไปเติมน้ำให้ รอก่อน
เอาน้ำเขียวนะ
มันเขียวหมดแล้วมีแค่นี้เอง
เอาแค่นี้ก็ได้ เอาน้ำน้ำเขียว จะน้ำเขียว
น้ำเขียวหมดแล้ว
น้ำเขียวอยู่ไหนอ่ะ
หมดแล้ว
อยู่ไหน
มีแค่นี้เองอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะน้ำเขียว
มันหมดแล้ว
มันอยู่แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
ต้องไปซื้อเซเว่น
มันอยู่ไหน
ไปซื้อที่เซเว่นจะไปไม่ได้
มันอยู่ไหน
หมดแล้วเอาเดี๋ยวจะโชว์ไหม
น้ำเขียวมันอยู่ไหน
มันหมดแล้วกินไปหมดแล้วนี่ไง
น้ำเขีย
ซื้อมามีแค่นี้
ว จะเอาน้ำเขียว
น้ำเขียวหมดแล้ว เอาไปจะโชว์ป่ะเนี่ยตั้งกล้องแล้วเอากินทีนึง นะ
ไอ้
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยบอกวันนี้
สวัสดี
วันนี้จะมาโชว์
จะมาโชว์
การทรงตัว
การทรงตัวค่ะ
ฝึกทักษะ
ฝึกทักษะ
ให้
ให้น้องไอชิ
มีเออมีประสิทธิภาพเริ่มเลยจากการยืนสองขาก่อนนะครับ วิธีการก็ง่ายๆอันนี้ยืนเอาเอานั่งก่อนนั่ง เบสิกก็คือการนั่งอ่ะนั่งนี่สบายมากเลย ถึง เออนิ่งๆเลยนิ่งๆเลย นิ่งๆเลยเห็นไหม อ่าต่อไปเป็นการยืนสองขายืนสองขา อ่ะยืนสองขา นี่ต่อไปเป็นการยืนสองขา นี่ก็สบายๆเลยยืนสองขา อ่าทรงตัวไว้ทรงตัวไว้ ทรงตัวไว้ทรงตัวไว้ทรงตัวไว้ นี่ก็ยืนสองขาแบบสบายๆเลยอ่า
เอาอีกรอบเอาอีกรอบ
ต่อไปเป็นการยืนขาเดียว อ่ายืนขาเดียวนะทรงตัวนะหนึ่งสอง นี่คือการยืนขาเดียวโอเค
เอาอีกรอบเอาอีกรอบ
อ่ะ ทบทวนกันแบบฝึกหัดอีกครั้งนะครับ อันนี้เป็นการนั่ง นั่งนะครับแล้วก็ฮึบ ยืน ยืน ยืนขาเดียว โอเค
เอาอีกรอบเอาอีกรอบ
ลาลาท่านผู้ชมไปก่อนลาท่าน
เอาอีกรอ
ลาท่านผู้ชมก่อนสวัสดีท่านผู้ชมก่อนลาท่านผู้ชม
บ เอาอีกรอบ เอาอีกรอ
อันนี้ก็
บ
ลาท่านผู้ชมก่อน
เอาอีกรอบ
กับการฝึกทักษะการทรงตัว
เอา อีกรอบ
บ๊ายบาย
เอาอีกรอบ